ในคลิปที่แล้วนะครับเราได้ install ไม่ว่าจะเป็น Apali เอ็ม ที โฟร์ นะครับไม่ว่าจะเป็น IQ Option แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ที ทู Trading นะครับซึ่งเราได้ลงเอาไว้ในคอมเราเรียบร้อยแล้วนะครับใน step นี้นะครับเราจะขยับเข้าไปนะครับสร้างสิ่งแรกนะครับนั่นก็คือสร้าง indicator นะครับสำหรับการส่งสัญญาณนะครับซึ่ง indicator ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็น indicator ประเภทที่ส่งสัญญาณนะครับอย่างที่เห็นในหน้าจอนี้นะครับก็จะเป็นประเภทมีปุ่มเขียวนะครับหรือปุ่มสีฟ้าสำหรับการ buy ปุ่ม สีแดงสำหรับเข้า order sell นะครับซึ่งที่ผมใช้อยู่นะครับก็เกิดจากการสร้าง indicator ขึ้นมาเองนะครับโอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเอา indicator ตัวนี้ออกไปนะครับ โอเคมันก็จะขึ้นเป็นกราฟโล่งๆแบบนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันมี indicator ตัวไหนบ้างนะครับที่ผมได้สร้างเอาไว้นะครับ ก็คร่าวๆนะก็มีหลายตัวนะครับ เช่นตัวนี้นะครับอ่ะเราส่งเข้ามา ปั๊บนะครับเนี่ยฮะเป็นจุดเขียวจุดแดงไม่ได้เข้าบ่อยนะครับแต่ว่าก็ สามารถที่จะ เมื่อเกิดสัญญาณแล้วก็จะแม่นยำนะครับอย่างจุดแดงนี้นะครับเกิดสัญญาณปุ๊บมันก็เข้าออเดอร์ให้เรานะครับถ้าเราชนะหนึ่งนาทีนะครับในหนึ่งแท่งนี้เราก็ win นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับแม้ volume มันจะไม่ค่อยมีนะครับมัน buy อันนี้อาจจะแพ้นะเพราะว่า volume ตลาดไม่ค่อยมีนะครับโอเคเรามี indicator ประเภทไหนบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะครับ Signal อันนี้ อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมคือสัญลักษณ์พวกนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับว่าในแต่สัญลักษณ์พวกนี้มันใช้ยังไงนะครับมันทำยังไงนะครับทีนี้เนี่ยการสร้าง indicator ประเภทส่งสัญญาณแบบนี้เนี่ยด้วยเทคนิคต่างๆที่เราใช้นะครับมันต้องเริ่มต้นอย่างไรนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะไปเริ่มต้นสร้าง indicator กันนะครับ ด้วยการที่เรานั้นเข้าไปที่ อี เอ บิลเดอร์ ดอท คอม นะครับ อี เอ บิลเดอร์ ดอท คอม เป็นเว็บที่ใช้ฟรีนะครับคุณก็สามารถที่จะไป create account นะครับแล้วก็สร้าง indicator ได้เลยนะครับทีนี้หน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้นะครับเวลาเราเขียน indicator มาเนี่ยไฟล์ของมันเนี่ยจะเป็นโค้ดที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่า เอ็ม คิว แอล code เลยนะไม่ว่าจะเป็น เอ็ม คิว แอล โฟร์ หรือ เอ็ม คิว แอล ไฟว์ นะครับก็สามารถที่จะไปปรับแต่งหรือว่าไปเขียนเพิ่มใน เอ็ม คิว แอล ได้สำหรับท่านที่มีความสามารถในการเขียนนะครับโอเคทีนี้เนี่ยเรามาจะมาสร้าง indicator นะครับเรามีวิธีการในการสร้าง indicator อย่างไรเริ่มต้นเลยนะครับก็ให้เราไปทำการสมัคร Account ในการใช้งานซะก่อนนะครับแต่ว่าในกรณีนี้นะครับผมก็สมัคร Account ไว้แล้วนะครับผมก็จะทำการ sign in เข้าไปเลยนะครับ สมัคร Account ฟรีไหมฟรีนะครับฟรีหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับผมก็ทำการ sign in เข้าไปเลยนะครับ เมื่อเรา sign in เข้าไปแล้วนะครับมันก็จะเข้ามาหน้าโล่งๆนะครับด้วยหน้าตาของมันเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากเลยนะครับก็จะมีอันแรกนะครับนั่นก็คือการ new project อันที่สองก็คือการเปิดโปรเจกต์นะครับอันที่สามการ copy project อันที่สี่จะเป็น help นะครับเมื่อเราคลิกเข้ามาที่ help นะครับมันก็จะมี tutorial นะครับให้เรา ดูนะครับว่าขั้นตอนการสร้างมันเป็นอะไรยังไงแต่ว่าก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าใครที่ ฟังภาษาอังกฤษได้ก็สามารถที่จะเรียนรู้ไปได้ไม่ยาก หรือแม้กระทั่งฟังภาษาอังกฤษไม่ได้นะ คุณสามารถที่จะแปลได้อะยกตัวอย่างนะครับ ผมกดที่ลิงก์ YouTube คือเนื่องจากว่ามันเป็นลิงก์ YouTube อยู่แล้วนะ เมื่อคุณกดลิงก์ YouTube เมื่อคุณกดลิงก์ YouTube ปุ๊บนะครับ ให้คุณไปที่คำบรรยายนะครับ แล้วเมื่อคุณไปที่คำบรรยายนะครับ ก็ให้ไปที่ Setting นะครับ ไปที่ Setting แล้วคุณก็ไปสร้างคำบรรยายนะครับ เป็นคำบรรยายแปลอัตโนมัตินะครับ แปลอัตโนมัติเป็นภาษาอะไรนะครับ ก็แปลเป็นภาษาไทยเลยก็ได้นะครับ ในวิธีการแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณเข้าใจนะ อย่างน้อยมันอาจจะแปลไม่ได้ตรงอะแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมว่ามันก็ใช้ในการเรียนรู้ได้นะครับ คุณก็แปลภาษาอันนี้ไปเลยนะครับ มันก็จะแนะนำนะครับวิธีการ แต่ว่าศัพท์เนี่ยมันจะต้องเอ่อมันจะแปลคนละแบบนะ คือบางที Open Trade หรืออะไรเงี้ย มันก็จะแบบเปิดราคาอะไรเงี้ย คือภาษามันจะแปลกๆอะนะครับ ก็ก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในช่องทางเรียนรู้นะครับ แต่ว่าตัว Help เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายเทคนิคเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียน Indicator การเขียน Strategy นะครับ การทำ Breakout การทำอะไรต่อมีอะไร Money Management หรืออะไรมาคือตัวแอปตัวนี้นะครับในการสร้าง การเทรดออปชันเนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะมาก แล้วก็โดยเฉพาะ binary option trade นะ ฟังก์ชันเนี้ยเขาก็จะมีให้เราเฉพาะนะครับ อ่า อันเนี้ยก็คือว่าเทรด robot นะสำหรับการที่ create แล้วก็เอาไปเทรด robot เป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังต่อไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวก็คงจะต้องทำแต่ว่าถ้าเราจะเทรดที่เป็นลักษณะของ binary option ตรงนี้มันจะต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสอนในรูปแบบที่เป็นแบบฟรีก่อนแล้วกัน โอเคนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ หลังจากที่เราไปที่ Help แล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีโบนัสอ่ะเราไปดูซิโบนัสมันมีอะไรบ้าง โบนัสเขาก็จะมี มีให้เราดาวน์โหลดนะ พวก indicator นะครับประเภทที่เขาเขียนเอาไว้แล้ว แล้วทางเว็บเขาเห็นว่ามันโอเค มันดีอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะ copy code นะครับ แล้วก็เอา indicator เหล่านี้ไปปรับแต่งหรือเอาไปใช้งานได้นะครับ พวกนี้เราก็สามารถที่ get your copy เนี่ย ก็จะมี ซี ซี ไอ นะนู่นนี่นั่นนะครับ ก็คือว่าถ้าอยู่ในสายการเขียน อี เอ เนี่ย เราก็เอา indicator พวกนี้ไปเขียน อี เอ ต่อได้ หรือว่าถ้าเราจะเอา indicator พวกนี้ไปเขียนให้เป็น Signal ในการเข้า Option ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็คือเขาก็จะมีแจกนั่นแหละนะครับสำหรับ indicator ตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้กลับไปที่ Manual นะครับ Manual ก็คือว่า เมื่อเราไปดูเนี่ยมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็จะมีวิดีโอ tutorial ก็จะบอกว่าโอเค ฟังก์ชันไหนมันใช้งานอย่างไรนะครับ พวกนี้ก็จะช่วยเราได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นนะครับในการที่จะสร้าง indicator กันก่อนนะครับ ด้วย indicator เบื้องต้นเนี่ยว่าเราสามารถจะสร้าง indicator แล้วก็ออกมาเป็น Signal อย่างไร เราไปเริ่มสร้างนะครับ วิธีการสร้างนะครับ ดูดีๆนะครับ วิธีการสร้างคือไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ วิธีการสร้าง indicator นะครับเราก็จะใช้วิธีการ new project ขึ้นมานะครับ New Project ขึ้นมานะครับ เมื่อเรากดไปที่ New Project แล้วนะครับ ให้เราไปเลือกนะครับว่าเราจะ New Project เป็นอะไรนะครับ เป็น เอ็ม ที ห้า ก็ได้ หรือเป็น เอ็ม ที สี่ ก็ได้นะครับ แต่ว่า Apari ของเราใช้ เอ็ม ที สี่ ใช่ไหมครับ เราก็ไปเลือกเป็น เอ็ม ที สี่ นะครับ หลังจากนั้นนะครับตัว Indicator ก็เราจะให้เลือกนะว่าเราจะสร้างเป็น Indicator หรือว่าเราจะสร้างเป็น Strategy ซึ่งมันก็จะต่างกันอยู่ การสร้างเป็น Strategy ก็คือว่ามันจะเขาเรียกว่ามี Signal เหมือนกัน แต่เป็น Signal ประเภทที่ไม่ใช่สัญญาณในการเข้าเทรดอ่ะจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอ่อเป็นสัญญาณบอกเราเฉยๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาอธิบาย ตอนนี้เราสร้าง Indicator กันก่อนนะครับ โอเค Indicator นะครับ พอเรากดสร้างนะครับเป็น Indicator นะครับ เราก็ไปตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ เช่น ไอ คิว หนึ่ง นะครับ ไอ คิว bot มันจะ base เอ็ม เอ นะ สมมุติว่าผมตั้งไว้อย่างนี้นะครับ อี เอ็ม เอ ก็ได้อะนะครับ โอเค สมมุติว่าเรา base ที่ อี เอ็ม เอ แบบนี้นะครับ เราก็ อี เอ็ม เอ อาจจะเป็น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ สองร้อยอ่ะ สมมุตินะ โอเค ตั้งเอาไว้แบบนี้ เราจะใช้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ สองร้อย แบบตัดกันง่ายๆนะครับ แล้วก็เพื่อให้มันเป็นสัญญาณในการเข้าออเดอร์ของเรานะครับ โอเค เราตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากด create นะครับ พอเรากด create ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าเปล่าๆ หน้าโล่งๆ แบบนี้นะ แล้วเราทำอย่างไรต่อนะครับ แน่นอนว่าเราจะต้องไป add condition นะครับ ก็คือว่าเงื่อนไขในการที่เราจะเข้าเทรดหรือเข้าทำกำไรเนี่ย เราจะใช้เงื่อนไขอะไรนะครับ ก็ให้เราทำการ add condition เข้ามานะครับ condition นะครับ มันก็จะมีช่อง indicator นะ ก็คือมันก็จะขึ้น indicator ตามที่มีใน เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ นั่นแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็น oscillator อาร์ เอส ไอ Bollinger Band หรือว่า moving average หรืออะไรก็ตามนะครับ คือก็จะเป็น indicator ที่เราใช้นั่นแหละนะครับ แต่เนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นี้เราตั้งชื่อนะครับ เพื่อที่จะใช้ moving average ห้าสิบ กับ สองร้อย ในการที่จะตัดกันแล้วให้มันเข้าออเดอร์หรือให้มันเกิดสัญญาณให้กับเรานะครับ ก็คือก็จะไปใช้ moving average นะครับ ก็มันจะมี indicator อยู่ สอง ฝั่งนะครับ ฝั่งแรกนะครับก็คือฝั่งซ้ายนะครับ เป็น indicator ตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็คือว่าเราต้องการให้มันทำอย่างไรนะ เช่น is above ก็คือให้มันอยู่เหนือฝั่งขวานะครับ เช่น moving average ห้าสิบ ให้อยู่เหนือ สองร้อย อย่างนี้เป็นต้น หรือว่า moving average cross above นะครับ ก็คือให้มันมีการตัดกันเกิดขึ้นนะครับ หรือว่ามากกว่าหรือเท่ากับอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือคล้ายๆกับใน Fxdreema เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเราเลือกแบบนี้นะครับ ในเบื้องต้นฝั่งซ้ายนะครับ ผมจะเลือกเป็น moving average นะครับอ่า moving average นะครับ เมื่อเราคลิกเลือกนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยเราก็ตั้งระยะนะครับ ตั้งระยะนะ เส้น period เท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้เราตั้งบอกว่าเราจะใช้เส้น ห้าสิบ ใช่ไหมครับ เราตั้ง period ที่ ห้าสิบ นะครับ แล้วเราก็ตั้งเป็นอะไร อี เอ็ม เอ ก็คือ exponential นะครับ ก็ไปตั้งเป็น exponential นะครับ เท่านี้เองนะครับสำหรับฝั่งซ้ายนะครับเส้นเส้นแรกนะครับ ทีนี้เส้น ห้าสิบ เนี่ยเราจะให้มันทำยังไงฝั่งขวานะครับ เราเลือกเส้น สองร้อย นะครับ ผมก็ไปเลือกเส้น moving average สองร้อย นะครับ moving average นะครับ ไปปรับค่า period ให้เป็น สองร้อย นะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับ เอ็ม เอ method นะครับ ให้เป็น exponential นะครับ เท่านี้ก็คือว่าเราใช้ indicator สอง ตัวแล้วนะ ก็คือใช้ฝั่งที่เป็น เส้น ห้าสิบ แล้วก็เส้น สองร้อย ทีนี้เนี่ยเมื่อเราใช้ สอง เส้นเนี่ยเราจะให้มันทำอะไรกันล่ะนะครับ เช่น ห้าสิบ อยู่เหนือ สองร้อย เฉยๆไหม แล้วค่อยเข้าออเดอร์ หรืออยู่ใต้สอง ห้าสิบ อยู่ใต้ สองร้อย แล้วค่อยเข้าออเดอร์ หรือว่าให้มันตัดกันแล้วค่อยเข้าออเดอร์ ตัดขึ้นหรือตัดลงล่ะ crosses above ก็คือตัดขึ้น crosses below ก็คือตัดลงนะครับ หรือว่าให้มันเท่ากับนะครับ ให้มันเท่ากัน พอมาเท่ากันปุ๊บแล้วค่อยขึ้นนะครับ แล้วค่อยเข้าออเดอร์ อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าในที่นี้นะครับ เอาง่ายสุดนะครับ ก็คือการตัด ในที่นี้นะครับ เอาง่ายสุดก็คือการที่ให้มัน cross above นะครับ หรือว่าให้มันตัดขึ้นนะครับ เช่น ถ้ามันมีการเส้น ห้าสิบ ตัดขึ้น สองร้อย นะครับ ก็ให้มันมี ก็ให้มันมีการส่งสัญญาณให้กับเรานะครับ นั่นก็คือให้มันขึ้นสัญลักษณ์ให้กับเรา ให้เรากดโอเคนะครับ กดโอเคแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ moving average period ห้าสิบ method เอ็ม เอ นะครับ crosses above ก็คือตัดขึ้น moving average period สองร้อย นะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่ง สัญญาณที่เราจะใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยให้เราเมื่อเราตั้งแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้คือฝั่งขาขึ้นนะ ถ้าเราจะเข้า order buy หรือ order push นะครับ เมื่อเราตั้งแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ กดเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้เนี่ย ก็คือว่าให้เราไปเลือกที่ volume นะครับ ทีนี้เราจะให้สัญญาณมันโชว์เป็นอะไรยังไง โชว์ในจุดไหนนะครับ ก็ให้เราไปกดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ก็ให้เราไปกดที่ display style นะครับ ทีนี้สัญญาณที่เราจะให้มันขึ้นมานะครับ หลังจากที่มันตัดกันแล้วเนี่ย เราจะให้มันขึ้นสัญลักษณ์แบบไหน อาจจะเป็นวงกลม เป็นลูกศร เป็นยกนิ้วโป้ง หรือเป็นอะไรก็ตามที่เราจะกำหนดสัญลักษณ์ และกำหนดสีของมันเนี่ย ให้เราไปที่ display style นะครับ จะเป็นลูกศรเขียวแดงตรงนี้นะครับ ก็ให้ไปที่ display style display style ตรงนี้นะครับ จะให้เราเลือกว่าสัญลักษณ์นะครับ indicator type ตรงนี้สัญลักษณ์ที่เราจะให้มันโชว์นะครับ มันโชว์อะไร แน่นอนว่า moving average ที่เราเลือกเนี่ย ห้าสิบ ตัด สองร้อย เนี่ย เวลามันเอาไปโชว์ เวลาเราลากเข้าไปในชาร์ตนะครับ คือถ้าเราเขียนใน อี เอ Builder แล้วเราเอาไปใช้ใน MetaTrader เนี่ย มันจะไม่ได้ขึ้นเป็นเส้น moving average ห้าสิบ ตัด สองร้อย ให้เราได้เห็นนะครับ แต่ว่ามันจะโชว์สัญลักษณ์ที่เรากำลังจะกำหนดกันตรงนี้นะครับ อ่าเส้น ห้าสิบ ตัด สองร้อย มันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์นี้ เช่น เส้น ห้าสิบ ตัด เช่น เส้น ห้าสิบ ตัด สองร้อย เนี่ย เราจะให้มันขึ้นเป็นสัญลักษณ์ลูกศร เราก็เลือกเป็น arrow หรือให้เลือกเป็น histogram หรือให้เลือกเป็น zigzag หรือให้เลือกเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ แต่ง่ายที่สุดเลยก็คือ arrow ตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ arrow type เนี่ย arrow type เนี่ยเป็นอะไร เป็น arrow up นะครับ หรือเป็น arrow down เป็นลูกศรที่ชี้ขึ้น หรือเป็นลูกศรที่ชี้ลง หรือเป็น thumb up ก็คือยกนิ้วโป้ง หรือ thumb down ก็คือมาเขาเรียกว่าคว่ำนิ้วโป้งลงนะครับ หรือจะเป็น stop sign นะครับ เป็นเครื่องหมาย stop หรือจะ custom ก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเรา custom นะครับ โอเค ถ้าเรา custom ปุ๊บ custom เนี่ย ถ้าเราเลือกเป็น custom นะครับ มันจะให้เราเขียนเป็น number นะครับ ทีนี้ number แต่ละ number เนี่ย มันมีสัญลักษณ์อย่างไรล่ะ ให้เราไปดูนะครับ เรา copy ตัวนี้นะครับคำว่า custom arrow type code นะครับ เราคลิกนะครับ crop แล้วก็ copy นะครับ เอาไป search ใน Google นะครับ อ่ะ กดปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นภาพมานะครับ ให้เราลองคลิกเข้าไปนะครับ สักภาพหนึ่ง เอาภาพที่ชัดๆหน่อยนะ โอเคนะครับ อย่างภาพนี้นะครับ มันก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมเข้าไปนะ หรือไปดาวน์โหลดเอาไว้ก็ได้นะ จริงๆแล้วนะครับ หรือไปดาวน์โหลดเอาไว้ก็ได้ อ่ะผมไปที่ตรงนี้ อ่ะปิดไป อ่ะเนี่ย หรือไปดาวน์โหลดเอาไว้ก็ได้นะครับ สมมุติว่า สามสิบห้าเนี่ยเป็นรูปดินสอ สามสิบสี่ เป็นรูปกรรไกร คืออันนี้แล้วแต่เลยนะ แล้วแต่ว่าสัญลักษณ์ที่เราจะใช้เนี่ย เราจะใช้สัญลักษณ์อะไรนะครับ ถ้าเราไม่ได้เลือกเป็น arrow ธรรมดา เราเลือกเป็นอะไร คือสัญลักษณ์พวกนี้เพื่อความสวยงามนะ ไม่ได้มีผลอะไรหรอกนะครับ ก็เพื่อความสวยงาม แต่ว่ามันจะมีผลก็ต่อเมื่อถ้าเราเทรด ไอ คิว Option เนี่ย แล้วเราใช้สัญลักษณ์ที่มันใหญ่และมันถี่เนี่ย มันจะขึ้นมาลกมากนะครับ มันจะขึ้นมาลกมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูสัญลักษณ์ที่มันเหมาะสมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกดูสักอันหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ที่ผมชอบใช้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกสักอันหนึ่งซึ่งเป็น number ที่ผมชอบใช้ ผมก็จะชอบใช้ที่มันเป็นวงกลมธรรมดานั่นแหละนะครับ แต่เป็นวงกลมที่มันมันหนาหน่อยนะ สมมุติว่าผมเอาเป็นวงกลม number ไหนดีอะ number หาก่อนนะ อ่ะ รูปดาวก็ได้ อ่ะหนึ่งแปดหนึ่งอ่ะหนึ่งแปดหนึ่งเนี่ยจะเป็นรูปดาว แล้วก็มีอ่ะมีเป็นวงกลมแล้วก็มีดาวอยู่ข้างใน อ่ะ เป็นหนึ่งแปดหนึ่งนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมไปลองใช้ หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ เราก็กลับมาที่ custom code นะครับ ของเราเนี่ย เราก็พิมพ์เข้าไปเลย หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ เท่านี้เองนะครับ ทีนี้ หนึ่งแปดหนึ่ง เนี่ย สีอะไร y ก็คือว่าขนาดมันเท่าไหร่ ขนาดมันเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราก็ค่อยมาปรับอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าสีเนี่ยสีอะไร อ่ะ สมมุติว่าผมเอาเป็นสีเขียวนะครับ อ่ะ สีเขียวแบบนี้ กดโอเค label ก็คือมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นลูกศรฝั่ง buy ใช่หรือไม่นะครับ ถ้าเป็นลูกศรฝั่ง buy ก็เอาไว้ฝั่ง buy แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดโอเคนะครับ โอเคพอเรากดโอเคเนี่ยมันก็จะขึ้นอีกแถบหนึ่งนะครับหรืออีกช่องหนึ่งให้กับเราช่องแรกเป็นช่อง moving average ในการ cross above moving average สองร้อยนะครับห้าสิบตัดกับสองร้อยช่องที่สองก็คือเป็นช่องที่กำหนดเรื่องของสี ชนิดลูกศรแล้วก็ขนาดของลูกศรนะครับ ต่อมานะครับในช่องที่เป็นขนาดของลูกศรตรงนี้นะครับ เราจะมากำหนดระยะห่างนะครับซึ่งให้เรากลับมาดูที่อปรินะครับ กลับไปดูตัว indicator ที่ผม เขียนขึ้นมานะครับ อ่ะก็คือตัวนี้นะครับ ระยะห่างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเอา pen ขึ้นมาก่อน เอา pen ขึ้นมาก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอา pen ขึ้นมา อ่า Epic Pen ทีนี้เนี่ย แน่นอนว่าเรากำหนดแล้วนะครับว่าจะให้ตัว ลูกศรของเราเนี่ยโชว์แบบไหนนะครับก็คือแบบนี้เป็นวงกลมนะแต่ที่เราเลือกไว้หนึ่งแปดหนึ่งมันก็จะเป็นดาวข้างในใช่ไหม ทีนี้เนี่ยเราจะให้มันขึ้นในระยะห่างเท่าไหร่จากแท่งเทียนนะบางทีถ้าเราไม่ได้เซตเนี่ยมันจะมาขึ้นตรงนี้นะครับมันจะมาขึ้นตรงนี้แล้วก็คือซึ่งมันห่างมากไงนะแต่จริงๆแล้วถ้าเอาไม่ห่างมากเนี่ยเราก็เซตให้มันใกล้ๆกับบริเวณที่ที่ ราคามันเกิดขึ้นแล้วกันนะครับไม่งั้นมันก็จะขึ้นห่างเกินไปแล้วเราไม่รู้ว่าเอ๊ะมันห่างเกินไปเนี่ยแล้วมันเข้าที่แท่งไหนนะเราจะไม่แน่ใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะกลับมาที่ เซตระยะห่างของมันนะครับซึ่งวิธีการเซตระยะห่างของมันนะครับก็ให้เราไปที่แถวของลูกศรนะแถวของเลเบลตรงนี้นะครับทันนะครับ ให้เราไปกดเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับให้เราไปเลือก value นะครับ อ่า value นะครับทีนี้เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบตรงนี้นะครับเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบนะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นเครื่องหมายที่ เราบอกว่าจะให้มันอยู่ด้านบนของแท่งเทียนหรือให้มันอยู่ด้านใต้ของแท่งเทียน นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการให้สัญลักษณ์ของเราเนี่ยเกิดขึ้นด้านใต้ของแท่งเทียนนะครับ ก็ให้เราทำการไปเลือกลบแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือก in pip นะครับ in pip ในที่นี้เนี่ยก็ให้เราไปกะเกณฑ์เอานะว่าระยะที่เราจะให้มันห่างเนี่ย จะให้มันห่างกี่ปิบนะอย่างระยะตรงนี้เนี่ย นะลูกศรเกิดขึ้น สมมติลูกศรเกิดขึ้นใต้แท่งเทียนตรงนี้นะครับ เนี่ย ระยะมันประมาณ สิบ ปิบนะประมาณหรือหนึ่ง ปิบหรือสอง ปิบอ่ะประมาณเนี้ยนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณ สอง ปิบอ่ะสอง ปิบไว้ก่อนนะครับ นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ คือเป็นการเซตระยะให้ระยะห่างของสัญลักษณ์ที่จะเกิดขึ้นในชาร์ตของเราเนี่ยห่างจากแท่งเทียนเป็นระยะ สอง pip ถ้าเป็น order buy ให้ขึ้นใต้แท่งเทียนเราเลือกเป็นลบ ให้ขึ้นใต้แท่งเทียนระยะห่างที่ สอง pip นะครับ เท่านี้เรากดโอเคนะครับ อ่า นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ในแถวที่ สาม ก็คือลบสอง pip นะครับ ก็คือสัญลักษณ์ตัวเนี้ยมันขึ้นใต้แท่งเทียนลบสอง pip นะครับ เท่านี้เองนะครับ ทีนี้ในฝั่งตรงข้ามนะครับ ในฝั่งตรงข้าม ถ้ามันมีการตัดลงนะครับ ถ้ามันมีการตัดลง มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์อยู่เหนือแท่งเทียนถูกไหมครับ เราไม่จำเป็นจะต้องไป add indicator มาทีละอันนะครับ ในอีกฝั่งหนึ่ง คือเราสามารถจะทำตรงข้ามได้เลยนะครับ โอเค เรา new indicator buffer ขึ้นมาก่อนนะ ขออภัยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เรากด create opposite of indicator นะครับอ๋อให้เราไปกดอขออภัยนะครับ เดี๋ยวผม remove ไปก่อนนะครับ โอเค โอเค ขออภัยนะครับ เมื่อเรา new indicator buffer ขึ้นมาแล้ว มันก็จะขึ้นมาเป็น indicator buffer แถวที่ สอง หรือชุดที่ สอง นั่นเอง ให้เราไปทำการ create opposite of indicator buffer above นะครับ ตรงนี้นะครับ กดปั๊บเข้าไป มันจะทำการ create ให้เรานะครับ โดยค่าต่างๆ เนี่ย มันจะตรงข้ามนะครับ เช่นให้เราสังเกตดีๆ ตรงนี้เนี่ยเราเลือกเป็น cross above ชุดที่ สอง เมื่อเราโคลนออกมาแล้ว หรือเมื่อเราไปคลิกที่ Magic Tools ตัวนี้นะครับ มันจะมามันจะขึ้นมาเป็น cross below ทันที cross below ก็หมายความว่ามันจะตัดลงนะครับ เมื่อมันตัดลงนะครับ จากเดิมตรงนี้มันเป็น buy ตรงนี้มันจะขึ้นเป็น sell ให้เราทันทีนะครับ จากเดิมนะครับ ตรงนี้มันขึ้นเป็นลบสอง pip คือขึ้นใต้แท่งเทียน มันก็จะขึ้นมาเป็นบวกสอง pip ใต้เหนือแท่งเทียนนะครับ ทีนี้จุดที่เราจะมาเปลี่ยนนะครับ เราเปลี่ยนแค่นิดเดียวนะครับ นั่นก็คือเปลี่ยนสีของมันนะครับ ก็คือเราคลิกเข้ามาตรงนี้ได้เลย แล้วก็เปลี่ยนสีจากเดิมที่เราใช้สีเขียวเนี่ยให้เป็นสีแดง กดโอเค เท่านี้เองนะครับ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือ indicator ที่เราได้ create เพื่อจะเอาไปส่งสัญญาณ ทีนี้เราเขียนเสร็จแล้วเราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ในช่อง indicator มันก็จะมีช่อง common นะครับ ช่อง common ตรงนี้เราสามารถที่จะใส่โค้ดอะไรของเราเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็กำหนดนะครับว่าเราจะล็อก maximum เนี่ยกี่บาร์กี่บาร์นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าเราเไม่ตั้งก็ไม่เป็นไรนะ ไว้ในอนาคตเราจะตั้งเราค่อยมาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ผ่านไป ตั้ง alert นะครับ เราจะตั้ง alert ไหมเวลา indicator มันขึ้นมานะครับ ถ้าเราจะมี alert เช่น alert send email ให้กับเราหน่อย หรือ alert เอ่อให้กับเราหรือมี notification ให้กับเราหน่อยนะครับ เราก็มาตั้งที่ตรงนี้นะครับ แต่ถามว่าเราจะตั้ง alert เข้า ไลน์ หรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้นะครับ โอเคนะ ทีนี้เราไปดูที่ input นะครับ input เราจะมี input อะไรบ้างนะครับ เช่นเรา input ค่าต่างๆ เพิ่มเติมไหมนะครับ เราไป add input นะ input int ตัวเนี้ยเราจะปรับค่าอะไรบ้างนะครับ ก็แล้วแต่เรา อันนี้ก็จะ advanced ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่มี input ประเภทต้องปรับค่า indicator อะไรต่างๆ ก็ยังไม่ต้องนะครับ อันนี้ก็ผ่านไป นี่เราไปดู source นะครับ อันนี้แหละนะครับ คือหัวใจสำคัญ เมื่อเราทำ indicator ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ไปปรับ common ไม่ไปปรับ alert ไม่ไปปรับ input นะ เราข้ามไปที่ source เลยนะครับ source file ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นโค้ด เอ็ม คิว แอล นะครับ ซึ่งเราสามารถจะ copy แล้วก็ไปที่ เอ็ม คิว แอล editor แล้วก็แก้ไขสำหรับท่านที่เขียนเป็นอยู่แล้วนะ ก็สามารถเอาไปปรับแต่งแก้ไขได้เลยนะ ไม่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ สามารถที่จะใช้ได้นะครับ เราไม่ต้องไปเขียนโค้ดทีละตัวทีละตัวแล้วนะครับ คือตอนนี้เนี่ยมันมี tools นะครับที่เป็น อี เอ Builder นี่ช่วยเรานะครับ โอเคนะ เมื่อเราได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ พอเราทำการดาวน์โหลดนะครับ มันจะเร็วมาก มันก็จะออกไปเป็นไฟล์ เอ็ม คิว แอล โฟร์ นะครับ อ่า มันจะออกไปเป็นแบบนี้ เอ็ม คิว โฟร์ นะครับ พอออกมาเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ ก็ให้เราทำการ copy นะครับ เอ่อ Command C นะครับ เออ หรือ Control C นะครับ เอาไปใส่ไว้ในไหนนะครับ เรากลับไปที่ Apari ของเรานะครับ ไปที่ไฟล์ Open Data Folder แล้วก็ไปที่ เอ็ม คิว แอล โฟร์ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Indicator นะครับ แล้วก็เอาไปวาง เราเอามาวางเพื่อเราจะลากทดสอบลงในชาร์ตว่ามันออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เราวางเสร็จแล้วเรียบร้อยให้เรากด refresh ที่ Indicator นะครับ เรากด refresh เรียบร้อยเดี๋ยวผมไป remove indicator ทั้งหมดออกก่อนนะครับ delete ออกก่อน แล้วก็เราไปจับ indicator ของเราแล้วก็ลากเข้ามานะครับ indicator ของเราชื่อว่า ไอ คิว option ใช่ไหม ไอ คิว bot อี เอ็ม เอ นะครับ ห้าสิบขีดสองร้อย ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือ indicator ที่เราเขียนเมื่อสักครู่นี้ ให้เราจับลากนะครับ แล้วก็เอามาปล่อยที่ชาร์ตนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นชื่อนะครับ สีนะครับ Y ระยะนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะมาปรับได้อีกทีนะครับ กดโอเค อ่ะพอเรากดโอเคนะครับ มันไปอยู่ไหนเนี่ย indicator เนี่ย อ่ะ indicator ยังไม่ขึ้นนะครับ เมื่อ indicator ยังไม่ขึ้น อ่ะ ขึ้นแล้ว นี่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 อ่ะห้าสิบตัดสองร้อยที่บริเวณนี้ขึ้นแล้วนะครับ อ่ะ มาแล้วเห็นไหม indicator ตรงนี้เดี๋ยวซูมเข้าไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมไปกดตรงนี้ออกนะครับ กด play ออกนะครับ แล้วก็ไปดูจุดที่ indicator เราขึ้นนะครับ โอเค เนี่ยฮะ จุดที่ indicator เราขึ้นก็คือจุดตัดของ moving average นั่นเองอ่ะตัดกันจริงไหมนะ เดี๋ยวเราไปเอา moving average ห้าสิบ สองร้อย ตัดเข้ามา moving average ห้าสิบ ลากเข้ามานะครับ ตั้งเป็น ห้าสิบอ่าสองร้อย นะครับ เดี๋ยวลากเข้ามา moving average สองร้อย เดี๋ยวทำเป็นสีแดงไว้แล้วกันอ่าสีชมพูไว้แล้วกัน สองร้อย นะครับ อ่ามันมีการตัดกันบริเวณนี้เห็นไหมครับ มีการตัดลงก็เลยมีดาวฝั่ง sell เกิดขึ้น เราปรับขนาดดาวได้ไหมได้นะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราเราตั้ง y แค่หนึ่งนะครับ ให้เราไปที่คลิกขวาแล้วก็ไปที่ indicator list นะครับ ไปที่ชื่อ indicator ของเราแล้วก็ไปกด edit นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไปที่ color นะครับ แล้วก็ไปที่ y แล้วก็ปรับเป็น สอง ก็ได้ สอง หรือ สาม อ่ะ สมมุติผมปรับเป็น สาม เอาไว้ก่อน แล้วผมกดโอเค close เห็นไหมครับว่าดาวของเรามันก็จะใหญ่ขึ้น บริเวณนี้มีการตัดนะครับ มันก็มีการเกิดที่ใต้ออเดอร์ใต้แท่งเทียนนะครับ เห็นไหมครับ มีการตัดที่เกิดขึ้นที่ใต้แท่งเทียน เป็นระยะที่เรากำหนดนะครับ ทีนี้ถ้าบอกว่าโอเคมันมันชิดเกินไปนะครับ เราก็ไปกำหนดระยะใหม่นะครับ ทีนี้เวลาเรากำหนดระยะใหม่เนี่ย เราไปที่เราไปที่ดาวน์โหลดนะครับ สมมุติเราไปกำหนดระยะใหม่ใช่ไหม เราก็กลับไปที่ อี เอ Builder ของเรา ไปที่ Indicator ของเรา เมื่อสักครู่นี้เราลบสอง pip นะ ให้เราคลิกนะครับ แล้วเราก็ไปปรับใหม่นะครับ ไปที่ Volume นะครับ ให้เราคลิกนะครับที่แถวที่สอง pip นี้นะ แล้วไปกดบวกนะครับ แล้วก็ไปที่ value นะครับ กดลบนะครับ ลบ in pip เนี่ยก็เราไปเปลี่ยนค่าก็ได้ เมื่อสักครู่ลบสอง pip อ่ะ ตอนนี้ลบห้า pip แล้วกัน กดโอเคนะครับ ไป delete ค่าตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นลบห้า pip ตรงนี้นะครับ เราไป delete ค่าตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ไป add ใหม่นะครับ add ใหม่เป็น value แล้วก็บวก ถ้าบวกเนี่ยเราไม่ต้องเลือกบวกก็ได้นะ บวกก็เป็นห้า pip แบบนี้นะครับ โอเค กดโอเค มันก็จะขึ้นเป็นบวกห้า pip นะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็ไปที่ source นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดอีกทีนะครับ ดาวน์โหลดอีกทีนะครับ มันจะมาเป็นชื่อ อี เอ ของเรา แล้วก็มีวงเล็บหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการลบอันเก่าออกก่อนนะ delete ไปเลยนะครับ แล้วก็ไป rename นะครับ rename อันใหม่นะครับ ให้เป็นชื่อเดิม หลังจากนั้นก็ copy นะครับ copy แล้วก็เอาไปวางที่ data folder เมื่อสักครู่นี้วางที่ folder indicator วางแบบ replace ไปเลยนะครับ พอวาง replace ไปเรียบร้อยนะครับ กลับไปที่ Apari นะครับ แล้วเราก็ไป refresh สักทีหนึ่ง อ่าไปกด refresh indicator ปั๊บ อ่ะมันจะขยับออกห่างแล้วเห็นไหมมันก็จะห่างขึ้นนะครับ แล้วเราก็ไปตั้ง indicator ให้เป็น y สักสามเอาแบบนี้นะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือ basic การสร้าง indicator นะครับ จากตัว อี เอ Builder นะครับ ซึ่งการสร้างสัญญาณตรงนี้เนี่ย มันจะช่วยให้เราออกคำสั่งได้แล้วนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีเขียวขึ้นนะครับ มันก็จะออกคำสั่ง buy ถ้าเกิดว่ามีแดงมันก็จะออกคำสั่ง sell ให้กับเรานั่นเองนะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ มีคำสั่ง higher กับ lower นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ในบทนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไปลองสร้าง indicator เบื้องต้นนะครับ ด้วยการที่เราเอา indicator พื้นฐานนะครับ เชื่อมโยงแล้วก็กำหนดสัญลักษณ์นะครับ อาจจะเป็น indicator หนึ่ง indicator สอง indicator สาม indicator ก็แล้วแต่ อันเนี้ยเราเลือกเป็น indicator เพียง สอง ตัวนะครับ เป็นประเภทเดียวนั่นก็คือ moving average ห้าสิบ ตัด สองร้อย